ทีวีเด้อค่ะ ได้5,000กว่าแล้วดีใจนำเลาค่ะ
โอ้ครับผม
ให้เราได้หมื่นไวๆเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีช่องพี่เพชรสมรทีวีเนาะ ว่าสีเพิ่นไทยแม่เหมาลูกชิ้นลูกชิ้นเขาเจ้าเก่าเบิดแล้ว ถ้าเราสิสั่งอีกจักพันหนึ่งก็เสียบจนสิเป็นบินแล้วทั้งคุณ
บ่เป็นหยังค่ะบ่วิ่นค่ะ
เหมากัน
เพราะว่าลูกชิ้นกับเบิดมึงมีคนเหมาเบิดแล้ว
ถ้ามีออเดอร์บ่วิ่นค่ะถ้ามีออเดอร์บ่วิ่น
ค่ะ
แต่เขาจะมาเหมามือนี่เขาเหมาบ่คือหมูตัว
ต้องเหมาไก่
ช่องผมมาเหมาบ่คือมือเหมาไก่เนาะ
ค่ะ
ไก่นี่ก็ปิ้งเนี่ยจังได๋ก็แหนซิดแหนซิดโลด ไก่นี่มันเสียบเด้
เห็นซิเห็นซิ
แฮนซิดแฮนซิดเลยเนาะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
ค่ะ
มันบ่สุกเด้เฮ็ดจังไดมันสิสุกแหนเลยเลยเลย ซิดซิดซิด
แฮนซิด
ปีกไก่ยังบ่ทันได้ปิ้งเด้อนี่เด้อยังบ่ทันได้ปิ้งแหนซิดแหนซิดอ้าวบักนี่น้อยมานี่ดูบักนี่น้อยนี่
ทอดค่ะทอดทอดทอด ไม่ ไม่แฮนซิดด้วยดิ
นี่นี่เอาเห็นมึงดูเห็นซิดเห็นซิด อ้าวนี่ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ลองให้น้องนกเปรี้ยววงกันนะดิ
ค่ะ
FC ผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่เพชรสมรทีวีนะครับเนาะจากประเทศอเมริกาให้ช่องเสียบอยหมูสดเป็นสะพานบุญในครั้งนี้
ไก่ดิ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเหมาครับ
ค่ะ
มาเหมาปีกไก่เนาะอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่ไหนนี่
อ่า
หนูนาสวนยาง
หนูนา
บ้านสวนยาง
หนูนาสวนยางครับมีหนู
ค่ะสวนยาง
นาสวนยางเหมานะครับเนาะให้ช่องเสียบอยหมูสดเป็นสะพานบุญเหมาร้านพี่หนูนาเนาะเอาไปแจกอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราช
ค่ะ ค่ะ
อะไรเนื่องในงาน
ครบรอบวันเกิด
คล้าย วันเกิดเนาะครบรอบคล้ายวันเกิดของป้าแตนเนาะ
ค่ะวันเกิดของป้าแตน ป้าแตนนะคะ
เป็นวันที่
ก็เลยให้
ค่ะ
ร้านหนูนาเปิดด้วยค่ะร้านหนูนาก็เปิดวันนี้ค่ะ
ช่องเสียบอยหมูสดเป็นสะพานบุญเหมา ปีกไก่เนาะเอาไปแจกอยู่ข้างใน
ค่ะ
แต่ว่าต้องย่างให้ข่อยก่อนเด้อถ้าเอาไปกินตอนนี้เจ็บท้องเสียกันเบิดเลยเนี่ยย่างซะก่อนย่างให้มันสุกเด้
ทอดค่ะทอดทอดค่ะ
อย่างให้มันสุก
ขอบคุณ
ทอดค่ะเสีย
ทอดบ่ดิ
พี่เพชรสมรทีวีมากเลยทอดค่ะ
ค่ะทอดทอดค่ะเสียค่ะทอดค่ะ
ทอดบ่เอา
วันนี้ทอดก่อนเนาะเพราะว่ามันควันเนาะควัน
มันควันค่ะใส่
ควัน
ยังไม่ได้
โอ้มันสิควัน
รีสอร์ทนะคะ
จัดการ
เอาเฮ็ดจังได๋จะสิกินสิทอดบ่นี่
ทอด
สิทอดให้ตอนไหนนี่
เดี๋ยวนี้แหละ
ทอดให้
เอาทอดให้เลยไหมสิทาเอา
ค่ะ
เอามา
แล้วที่ทาบ่ดังไฟ
เราสิทาเกี้ยวก็มีได้
เอาดังไฟ ดังไฟเอาทอดทอดทอด
ดังไฟทอดเลยบอก
พี่เพชรสมรฮะ
ไฟทอดเลยดังไฟทอดเลยดัง
ดังไฟทอดบ่
ทอดเลยแหละเนาะ
ไฟทอดเลย
โอเค
เออ
ดังไฟเลยเนาะโอ้ยยังเป็นเราเป็นคนดังคักเนาะนี่เนาะ
ดังไฟดังไฟ นี่ครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีช่อง
ขอบคุณเสี่ยบอยนะคะเสี่ยบอยหมูสด ช่องยู
เพชรสมรทีวีเนาะวันนี้ก็มอบให้ช่องเสียบอยหมูสดเป็นสะพานบุญมาเหมาเนาะมาเหมา
ค่ะใช่ค่ะ
ตามจริงก็จะเอาลูกชิ้น แต่ว่าลูกชิ้นก็มีคนเหมาไปหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ช่องคนไหนนี่คนไหน
แอดพี่กันค่ะแอดกานิกาพีเอ็นค่ะ
โอ้เพิ่นเหมาลูกชิ้นเนาะ
กับพี่ค่ะกับคุณพี่นงนุชที่อยู่ฝรั่งเศสค่ะ
ครับผมเหมาลูกชิ้นแต่ว่าไอ้นี้ก็คือให้ช่องเสียบอยหมูสดมาเหมาเนาะของพี่เพชรสมรทีวีของอเมริกาเนาะอันนี้อเมริกา
ค่ะ ค่ะ อันนี้ มาอเมริกา
อันนี้ไหนนี่
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีจากฝรั่งเศสอีกนะคะ
อันนี้ของสมุทรสาครจากฝรั่งเศสด้วย อันนี้
ค่ะ
แม่ลูก
มาจากอเมริกาของ
ลอกมาเลยลอกมาเลย
ไก่
พี่เพชรสมรทีวีเนาะ
ไก่ทอดอเมริกา
อันนี้ให้ช่องเสียบอยหมูสดมาเป็นสะพานบุญให้เอาไปแจกนี่เนื่องในงาน วันเกิดเนาะวันเกิดของป้าแตนคล้ายวันเกิดของป้าแตนนี่ก็เมาส์นี่นะครับ
คล้ายวันเกิดของป้าแตนนะคะ ค่ะ กินอิ่มน้ำสำราญ
ช่องพี่เพชรสมรทีวีนะครับเนาะโอ
ขอให้พี่เพชรส้มรนะคะ
ครับผม
ไม่จนนะคะเนาะ ไม่จน
ไม่เจ็บ
ร่ำรวย ไม่เจ็บ ไม่จน
มีแต่รวยกับรวย
ค่ะ มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้นะคะ
ครับผม
ได้ทำบุญ
ครับผม
ได้ทำทาน ได้เผื่อแผ่มนุษย์โลกเนาะ
อ๋อ มนุษย์โลก
และสัตว์โลกค่ะ ได้เผื่อแผ่พี่น้องร่วมโลก
ครับผม
ขนาดเราอยู่อเมริกาได้เนาะ เรายังเผื่อมาถึงประเทศไทยนะคะ
ครับผม
เผื่อมาถึงทุ่งนาลุง น้ำใจดี คนสวยน้ำใจดีนะคะ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวยวันสวยคืนค่ะ
ครับผม
สิเต้นบาสโลบเพื่อเด้อค่ะ
ฮะ
สิเต้นบาสโลบเพื่อ
บาสโลบ
ค่ะ
มื้อใด วันที่ 14 นี่บ่ โอ้ อาจารย์บาสโลบแต่ง
พี่น้อง สปป. ว่าสิเต้นบาสโลบเก่งใช่ไหม
ซ้ายขวา ซ้ายขวานี่
แต่พวกเราเพิ่งฝึกเนาะ
โอ้
เพิ่งฝึก เดี๋ยวก็สิเต้นให้เบิ่งเด้อ
ใส่ ใส่ เต้นให้เบิ่งดู
คืนนี้ไปซ้อมว่าเมื่อคืนนี้
ใส่ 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 โอ้ ตึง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  เอาลองเต้นก่อน ใส่จังหวะ
มันบ่ได้เป็นตึงดึงตึงดึงดึงเนาะ
เอามันจังไหนซะ
มันเป็นดนตรียังไงก็บ่รู้
ตึง
ข้อยจำได้ท่า แต่ว่าข้อยจำดนตรีบ่ได้
เนาะ เออ ตึง ตึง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  ป้าขอจับไปละใจ ขอจับขาด ญาติถึงเปลืองกระดาษ ญาติได้ไหมอยากไป นี่บอกเพลงจังสิบอก ตึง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 
จำท่าได้ จำเพลงบ่ได้
จำท่าได้ จำเพลงบ่ได้เนาะ
โอ้ ฮักกันเด้อแหละ ประมาณนี้ล่ะ เป็นเพลง มาฮักกันเด้อ
มาฮักกันเด้อ น้อง เอาอีหยังอันนี้นะ ขายพร้อมบ่ อันนี้หรือจังไดอันนี้นะ
ไป
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบางเที่ยงนี่บ่
เฮ็ดกินเที่ยง บ่มีผู้กินนำเรา
ป๊าด แม่นอีหยังเขาเอิ้นอีหยังอันนี้นะ
ค่ะ
ปลาส้ม
ปลาส้มแกงส้ม แกงส้มปลานี้ ปลา
ส้ม ปลา คักโพด สีกระจุดส้มจึงคืนอยู่
ค่ะ ปลานิลทอด แกงหน่อไม้ ผักหวานหน่อไม้ แกงผักหวานเห็ดนะคะ
แกงผักหวานใส่
เห็ด สดแม่ บ่มีผู้กินนำเราเลย ว่าหั่นเราซื้อมาบ่มีผู้กินนำเราเลย
เอา เป็นยังไงครับ วันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาทั้งทีเนาะ ครับ มาเหมานะครับเนาะอันนี้ก็มีเพื่อนเหมาแล้ว
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ